สวัสดีครับ ขอต้อนรับนะฮะเข้าสู่ช่วงของ App of the Day Android กันนะครับ วันนี้ขอหยิบยกเอาเกมดังในอดีตเนี่ยกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเกม Max Payne ครับ โอ้โห ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีมาก port มาลง Android แล้วนะครับ มาครั้งนี้ฮะมาในชื่อของ Max Payne Mobile นั่นเองนะครับ ต้องบอกว่าการ port ครั้งนี้เนี่ยเป็นการ port Max Payne ภาคของปี 2001 ครับ มาทั้งหมดเลย แต่ว่ามีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับเพื่อให้เข้าระบบของทาง Android มากที่สุดนั่นเองแหละครับ รับรองว่าสนุกแน่นอนสำหรับคนที่เป็นแฟนๆเกมนี้นะครับ ส่วนใครยังไม่รู้จักเกมนี้ครับ เราไปทำความรู้จักพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ สำหรับเกม Max Payne Mobile นะครับ ซึ่งก็จะเป็นภาคของปี 2001 เนี่ยถูก port มาลง Android ทั้งมือถือและก็แท็บเล็ตแล้วนะครับ โดยในภาคนี้ฮะระบบต่างๆถูกปรับให้เหมาะสมกับ Android มากที่สุดเลย ไม่ว่าจะเป็นกราฟิก การควบคุม แล้วก็อื่นๆนะครับ นอกจากนี้ฮะยังมีการเพิ่มความเป็นระบบโซเชียลเข้าไปอีกด้วย โดยจะเพิ่ม social club เข้าไปครับ โดยผู้เล่นนะฮะก็จะสามารถโพสต์ข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับเกม แล้วก็อื่นๆได้อีกมากมายเลยนะครับสำหรับ Max Payne เนี่ยนะฮะก็เป็นเกมแนว Action Shooting TPS นะครับผม โดยมีจุดเด่นอยู่ที่ฉากของ Action ครับ โดยที่จะมีคำสั่งพิเศษในการทำ slow motion ฮะหรือเรียกว่า bullet time ทำให้เราสามารถเห็นลูกกระสุนและก็สามารถหลบได้เหมือนในเรื่อง The Matrix เลยนะครับ นี่แหละครับก็คือ Max Payne Mobile นั่นเองนะครับ ใครที่ชอบเกมนี้ฮะ Max Payne นะครับผมต้องบอกว่า โอ้โห เหมือนเราแบบย้อนยุคกลับไปสมัยเราหน้ายังเด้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 งอยู่เลยนะครับผมก็ถือว่าสุดยอดมากๆเพราะ Max Payne ตัว Mobile นี่นะครับ ก็ของ Android นี่นะก็เป็นการแบบว่า โอ้โห เอาทุกอย่างในภาค PC ของปี 2001 เนี่ยมาไว้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นอารมณ์อรรถรสในการเล่นเนี่ยเหมือนกับเวอร์ชัน PC ตอนนั้นอย่างแน่นอนเลยนะครับแต่ว่าใครที่อยากจะดาวน์โหลดนะฮะมาเล่นในเครื่องนะครับแนะนำให้หาข้อมูลนิดนึงว่าเอ๊ะเครื่องของเราเนี่ยนะฮะสามารถเล่นเกมนี้ได้หรือเปล่า เพราะว่าต้องบอกนิดนึงฮะเกมนี้มันกินสเปคโหดมากๆเลยอ่ะเอาเป็นว่าใครโหลดได้ก็เชิญได้ที่ Play Store เลยนะครับ ส่วนใครโหลดไม่ได้ฮะมันเป็นยังไงฮะมันกระตุกหรือมันติดขัดตรงไหนยังไง หรือว่าโหลดได้เล่นแล้วไม่ผ่านด่านนะฮะอย่าลืม add my life มานะครับที่ techtalk.truelife.com/techtalkgang นั่นเองนะครับส่วนถ้าเกิดอยากดูแอปอื่นใน Android แล้วก็สามารถคลิกกันเข้าไปดูนะครับที่ techtalk.truelife.com นั่นเองเลยครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะฮะของช่วง App of the Day Android สนุกจริงๆเลย เจอกันครั้งหน้าสนุกกว่านี้แน่นอนครับ สวัสดีครับ